ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอลเอ็กซ์ Channel นะครับ ต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ห้องเดิมๆของเราครับ บรรยากาศแบบนี้ห้องแบบนี้นะฮะ กลับมาแล้วนะฮะ พรีเมียร์ลีกกำลังจะกลับมาเริ่มต้นสร้างความตื่นเต้นเร้าใจกันอีกแล้ว ฟุตบอลที่เราคิดถึงกำลังจะกลับมา ก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนก็ไปคอบอลยูโรกันไปนะครับ ก็เป็นรายการของทางสถานีนะฮะ ก็เป็นบอลยูโรนะนะ ผมก็ไม่ค่อยได้นำคลิปมาลงทางช่องเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยาวแล้วมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังจะมาแล้ว พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ ฟุตบอลที่เราคิดถึงกำลังจะมา นักเตะที่เราคิดถึงก็เริ่มกลับมารายงานตัวกันแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ไปพรีซีซั่นกันอยู่ที่ออสเตรีย เก็บตัวกันอยู่ที่นู่น ครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันนะ เล่ากันให้กันฟังนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ พรีซีซั่นนักเตะรายงานตัวและที่สำคัญที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา นะฮะที่ทีมงานของเจเกนคล็อป นะนำมาพัฒนาใช้ให้กับทีมนะครับ เรื่องขึ้นชื่อเหลือเกินเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาของทีมแพทย์ เยอรมันเนี่ยเก่งมากนะเอามาติดตั้งในยุคของเจเกนคล็อปใน Gegenpressing ที่เรียกว่านักเตะอยู่ๆแล้วเตะลิเวอร์พูลฟิตเป็นม้าวิ่งแบบโอ้โหลืมตายไปเอาความฟิตมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือเบื้องหลังส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเรื่องของ การตรวจ lactate lactate test นักกีฬา นะฮะ เพื่อให้รู้ว่านักเตะแต่ละคนมีสภาพร่างกายเป็นอย่างไรและจะซ้อมให้เข้ากับนักกีฬาแต่ละคนอย่างไรอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาติดตามมาจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นนะฮะเอาภาพ ข่าวคราวนักเตะนิดๆหน่อยๆมาฝากก่อนนะฮะ ก็จริงๆเนี่ยมันมีอ่านี่เรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะลิเวอร์พูลก็จะมีเรื่องของการพิจารณานักเตะอยู่ห้ารายนะมี plan ในสัปดาห์หน้า เรียกว่าแลกเปลี่ยนก็คือจะผ่องถ่ายออกไป นะฮะ นักเตะที่อยู่ใน list ต่างๆเนี่ยอาจจะมีมูลค่าถึงสามสิบหกล้านปอนด์นะเดี๋ยวก็ผมก็ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเท่าไหร่ก็จะเป็นที่อยู่ในข่าวเนี่ยก็มีอ่ะอย่างเช่นแฮร์รี่วิลสันนะครับเชอร์ดานชากิรีเนี่ยอันเนี้ยก็ดูเหมือนว่าก็จะมีราคาค่าตัวก็จะมีเรื่องของการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวดูกันต่อไปนะฮะ อ่าอ่ะเนี่ยแหละนี่คือบรรยากาศของการ ของแคมป์ฝึกซ้อม โอ้โห ฮวงจุ้ยดีมาก ฮวงจุ้ยดีมาก บรรยากาศดีอย่างนี้นะฮะมันมันชวนให้ ให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยให้มันมีความสดชื่นนะฮะหลีกหนีโควิด <laughs> แล้วก็ไปซ้อมกันอย่างนี้ เออ ดีเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็จะมี list ของนักเตะรายงานตัวนะ ตามนี้เลย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ตอนเนี้ย ลิเวอร์พูลไปรายงานตัวซ้อมกันชุดแรกเนี่ย คือคนที่ไม่ได้ติดทีมชาติ ไม่ได้มีภารกิจทีมชาติในช่วงเบรกเนี่ยนะฮะ สามสิบสี่ คน รวมทั้งพี่ยักษ์เวอร์จิลฟานไดค์ โมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ แล้วก็นักเตะบรรดาปล่อยยืมทั้งหลาย แล้วก็นักเตะที่ไม่รู้อนาคตตัวเองก็อยู่รวมๆกันพรีซีซั่นเจ้าประจำเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มมีรายงานตัวล่าสุดวันเนี้ย สิบเจ็ด กรกฎาคม แอนดี้ โรเบิร์ตสัน มาแล้วนะฮะ ผู้ที่ตกรอบแรก แล้วก็ตกรอบน็อกเอาท์ต่างๆ อย่างเวลส์เนี่ยนะฮะ เนโกวิลเลียม แล้วก็แฮร์รี่วิลสัน นะฮะ ก็จะกลับมารายงานตัววันพรุ่งนี้นะครับ ใครอีก ดิโอโกโจต้ามาวันที่ สิบเก้า นะ นี่นะฮะ ชาดานชากุรีมาวันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ เตียโก อาคันโดรามาวันที่ ยี่สิบแปด และท้ายสุดคือคนในกลุ่มนักเตะที่อยู่ในกลุ่มรอบชิงทั้งโคปาทั้ง ยูโรเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สัน อาริซง เบเกอร์ ฟาบินโย โรเบิร์ต โรเบโต ฟิมิโนเนี่ยนะฮะ ก็จะมารายงานตัวนู่นเลย สอง สิงหาคม คือคล็อปจะปล่อยนักเตะพัก สาม สัปดาห์ พักไปเลย หยุดไปเลย เต็มที่ไปเลยนะฮะ แล้วค่อยกลับมารายงานตัวนะครับ ก็วิธีก็เรื่องราวของการรายงานตัว Pre-season ทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่า ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะกลับเข้ามาสู่เรื่องของความฟิต เหมือนเดิมได้ใช้เวลานานมากเป็นเดือนนะครับ มันไม่ใช่สามารถที่จะมาซ้อมแบบว่าสองอาทิตย์ฟิต เล่นได้เลยแข่งได้เลยความความฟิตระดับ match fitness ของ ทีมฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ย มันไม่ใช่ฟิตธรรมดา มันต้องฟิตถึงขั้นไหน ซึ่งไม่มีอะไรไม่มีไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องเรื่องเทคนิคเฉพาะเรื่องความลับนะฮะ แต่ทีเนี้ย ผมไปเจอบทความแล้วผมก็น่าสนใจว่านักเตะเนี่ยกลับมามันจะต้องมีการ test เลือดโดยการตรวจ lactate test ผมก็เข้าไปลองหาข้อมูลดู lactate test lactate มันก็คือแหล่งพลังงานในร่างกายของนักกีฬาของเรานี่แหละฮะ มันจะถูกกระตุ้นมาใช้งาน นะครับในการออกกำลังกาย นะฮะ ก็ มันก็จะยิ่งออกกำลังกายยิ่งเล่นกีฬามาก มันก็จะมีการสะสมแลคเตสไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความเข้มข้นมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นตามความหนักหน่วงของการออกกำลังกาย โดยเฉพาะนักฟุตบอลเนี่ย มันก็จะมีการขับแลคเตสออกมาสูงมาก ยิ่งเข้มข้นมากก็จะสะสมไปเรื่อยๆ การสะสมแลคเตสในร่างกาย โดยเฉพาะนักกีฬาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยไม่มีการ อะไรกระจายออกหรือคลายลงเนี่ย นักเตะก็จะเกิดอาการปวด ล้า นะครับ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว จนกระทั่งไปถึงเรื่องของการเกิดกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือเกิดการบาดเจ็บขึ้น ในวันหนึ่งข้างหน้าถ้าไม่มีการเขาเรียกอะไร เคลียร์แลคเตสในร่างกาย ให้เหมาะสมและใช้ให้เหมาะสม ซึ่งมันก็ต้องเป็นทีมแพทย์เฉพาะด้านที่มีความเชี่ยวชาญในการเคลียร์ เจ้า เขาเรียกอะไรแลคเตสในร่างกายของนักเตะนี่แหละ เราก็จะได้เห็น นักกีฬาเวลาเรามาฝึกซ้อมเคยเคยเห็นไหมว่านักกีฬาจะต้อง ลิเวอร์พูลจะต้องถูกเจาะหู เจาะอะไรที่หูเนี่ยมีเครื่องมือมาตรวจเนี่ย เคยเห็นไหมฮะเคยสงสัยไหมผมก็สงสัยว่า มันคืออะไรอย่างอย่างภาพเนี้ยนะฮะ อันนี้โมซาร่านะครับอ่ะลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็จะมีการตรวจตรงบริเวณติ่งหูเนี่ยเนาะน่าจะเป็นการเจาะเลือด นะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยผม คิดเอาเองว่า ตรวจเลือดเพื่อเช็ค ว่าใช้ชีวิตเสเพลไหม <laughs> ดื่มดริงเยอะไหมมีปริมาณแอลกอฮอล์ติดค้างอยู่เยอะไหมหรือมีสารกระตุ้นมี สิ่งเสพติดหรือเปล่าผมคิดประมาณนั้นเลย นะครับทีนี้พอศึกษาไปศึกษามาเรื่อง lactate นะครับมีการ test แบบนี้ นะทุกคนผ่านมาหมดแล้วนะฮะ ซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นในทุก pre-season นักเตะจะต้องถูกตรวจตรวจแบบนี้ ทุกคนนะ โอ้ยคนนี้น่าตรวจเยอะๆ <laughs> ต้องตรวจให้ละเอียดจะได้รู้ความฟิตเป็นยังไง <laughs> เนี่ยทุกคนโดนหมดอ่ะดูใกล้ๆก็จะเป็นอุปกรณ์นะฮะแล้วก็ จิ้มลงไป นะครับอ่ะเราก็มาคุยกันต่อเรื่อง lactate อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้มันคือ ยิ่งออกกำลังกายมากยิ่งสร้างสร้างมากยิ่งเข้มข้นถ้าสลายไม่ถูกวิธีก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายอยู่ในกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดการอ่อนล้า นะครับปวดเมื่อยจนกระทั่งเกิดอาการเจ็บปวดในอนาคตได้ นะฮะ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญ นะผมก็เรียบเรียงแล้วก็ปะติดปะต่อได้ว่า คือเขาจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ตรวจนักเตะแต่ละคน นะฮะการกลับมาจากที่ต่างๆแล้วมารวมตัวกันใน pre-season แต่ละคนร่างกายเป็นอย่างไรไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะการตรวจอย่างนี้เขาก็จะให้ฟิตซ้อมแค่เรียกอะไรซ้อมเป็นลำดับขั้น ซ้อมตั้งแต่เบาไปหาหนัก นะฮะพอซ้อมจนหนักได้ที่แล้วคิดว่าปริมาณแลคโตสนี่พลุ่งพล่านมาก แล้วก็เรียกนักเตะ มา test ตรวจเลย แล้วก็เอาค่าเหล่านี้ นะซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจมีอุปกรณ์ในการวัด นะในชุดมั่งอุปกรณ์ที่ติดพ่วงหรือซึ่งมันเราเคยเห็นติดเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งเราเคยเห็นอยู่แล้วไอ้เสื้ออย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับ ตรวจ เป็นค่าการตรวจสอบการเคลื่อนไหวชีพจรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์พ่วงกันกับการตรวจแลคเตสเข้าไปด้วย นะครับทีเนี้ย เขาก็จะได้ข้อมูลของนักเตะแต่ละคน ว่าแต่ละคนมีความระดับความ ฟิตซ้อม ร่างกายร่างกายประมาณไหนเขาก็จะจัดคอร์สการฝึกซ้อมให้เหมาะสม ของนักเตะแต่ละคน นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะทราบได้เลยนะครับแต่ละคนมีสภาพร่างกายอย่างไร ไม่ต้องหลอกหมอ หมอใช้วิธีเจาะเลือดตรวจ lactate จบ นะฮะ เมื่อก่อนอาจจะตรวจเรื่องของชีพจร ระบบหายใจชีพจรซึ่งก็บอกว่ามันไม่แม่นยำ มันล้าสมัยแล้วเดี๋ยวนี้ตรวจเลือดเลยแล้ววัด lactate แล้วรู้เลยว่า นักเตะถ้า lactate เยอะเข้มฟิตฟิตจริง ทีนี้เขาก็ต้องมีวิธีการจัดการว่าคนนี้ควรจะต้องจัดการ lactate ออกไปอย่างไรให้เหมาะสมและใช้อย่างไร ในปริมาณที่เหมาะสมและเหลือทิ้งกำจัดอย่างไรก็เป็นเรื่องของทีมแพทย์ของสโมสรลิเวอร์พูลไปจัดการกันแต่ที่แน่นอนเนี่ย การตรวจอะไรต่างๆอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆความทันสมัยอะไรต่างๆตอนนี้ก็ ก็ถือว่าเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครผมไม่รู้ว่า สโมสรแต่ละแห่งมีการ lactate test แบบนี้กับนักเตะ ในช่วง pre-season หรือในช่วงไหนๆก็แล้วแต่หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็น pre-season เพราะว่า pre-season มันจะต้องซ้อมแบบขั้นบันไดใช่ไหมก็ต้องซ้อมตั้งแต่ฟิต วอร์มอบอุ่นร่างกายค่อยๆขยับมาวันนี้ซ้อม วิ่ง ใช้ร่างกายประมาณนี้ ซ้อมกับลูกบอลประมาณนี้ วันต่อไป session ต่อไปค่อยๆหนักขึ้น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  นะฮะพอถึงเวลาหนักได้ตาม step ที่ต้องการก็ test และทีนี้เราจะได้รู้เลยว่าการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬากล้ามเนื้อของนักกีฬา ไปถึง step ไหนแล้วแล้ว ก็จะรู้ว่านักเตะ มาถึงขั้นนี้แล้วนะใช้ร่างกายใช้กล้ามเนื้อ ถึงจุดแล้วนะ lactate มาเต็มแล้วนะ อ่ะต่อไปก็ต้องคลายด้วยวิธี ของเขาซึ่งวิธีคลายผมยังไม่ได้รู้ว่าเขามีวิธีคลายจะจัดการอย่างไรเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นว่านักกีฬา ช่วงนี้ อาจจะมีผ่อนคลายด้วยการ ไปเล่นน้ำบ้างโดดน้ำ ปั่นจักรยานบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการคลายแลคเตส แลคเตสออก เหมือนกับการ cool down ใน ในการออกกำลังกายผมก็ปะติดปะต่อได้ว่าโอ้มันก็เป็นวิธีการ นะควบคุม ความฟิตของนักเตะเอาพูดง่ายๆเลย เนี่ยตัวนี้มันสามารถรู้นักเตะฟิตขนาดไหนมันสามารถควบคุมได้แล้วก็จัดการให้นักเตะฟิตในแบบที่พอดีพอดี ไม่ให้ฟิตจนเปรี้ยจนเกินจนกระทั่งเรียกว่า ฟิตมากแต่ระยะเวลาของความฟิตยังไม่ถึงขั้นที่เอาไปใช้เรียกว่าแข่งเต็มเต็มแมตช์หรือว่า match fitness เพราะฉะนั้นลำดับขั้นตอนมันมีเหตุและมันมีผล นะครับอันนี้ก็ได้เห็นว่าโอเคจากการซ้อมจาก pre-season เราก็ได้รู้ว่าโอเคมันมีลำดับขั้นตอน ในการพัฒนานะนักเตะพัฒนาสภาพความฟิตแต่ละคนแบบไม่ไม่รีบร้อนไม่ผลีผลามนะครับบางคนก็จะคิดว่าเอ้า ในเมื่อมา pre-season แล้วทำไมเราไม่ อัดคอร์สอัด session ให้นักกีฬาให้นักฟุตบอลหนักๆเพื่อมันจะได้ฟิตขึ้นมาให้เร็วที่สุดให้ระบบหายใจมันกลับมาฟิตให้เร็วที่สุดมันหนักเกินมันเกินระดับขั้น ถ้าเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเกิน ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย นะพอความฟิตขึ้นมาสูงเยอะแล้วไม่ได้ถ่ายเทออกมันก็จะเกิดล้าพอล้าแล้วก็ใช่ไหมร่างกายก็ปวกเปียกไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตามลำดับขั้นโดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วผมมั่นใจว่า มันไม่มีอะไรที่มันจะจะเกิน จะเกิน limit ไป ยกเว้นสิ่งเดียวที่จะมาทำลาย ระบบต่างๆวิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆก็คืออาการบาดเจ็บจากการถูกกระทำเท่านั้น <laughs> กลัวอย่างเดียว วิทยาศาสตร์การกีฬาเราไม่กลัว ลิเวอร์พูลอยู่ในระดับ top top ของเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาไปแล้วนะครับกลัวอย่างเดียวกลัวนอกเกม <laughs> เท่านั้น นะฮะอ่ะโอเควันนี้ก็คุยกันเบาๆสบายๆนะฮะก็ไม่อยากจะหนักนะฮะเผลอไม่ได้ชอบเอาเนื้อหาสาระ นะฮะใส่เข้าไปทุกทีเลยนะครับมันอดไม่ได้นะฮะเอาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือภายในวันสองวันนี้จะกลับมาเราก็จะหยิบประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกลับมาคุยกันเหมือนเดิมวันนี้ coreballx ต้องไปก่อนนะครับถูกใจประกาศเลยนะครับว่าจะเริ่มมาแล้วนะครับคอนเทนต์ต่างๆคลิปต่างๆของ coreballx ฝากหลายๆท่านด้วยกลับมามาฟังกันอยู่ในช่องนี้แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเราก็จะไปกันต่อนะครับฟุตบอลก็ ใกล้จะเริ่มแล้วเราก็ตีปี๊บหน่อยแล้วก็สร้างสีสันบรรยากาศนะฮะบรรดาแฟนๆลิเวอร์พูลทั้งหลายก็จะได้นะกระชุ่มกระชวยขึ้นอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยบอกต่อบอกต่อว่ามามาอยู่ช่องนี้กันมาฟังกันนะฮะแล้วก็กดติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลึกๆเน้นๆ คอบอลเอ็กซ์